สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบครบช่องของป้าไพคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ป้าไพบ้านนาพาเพลินพาเลาะเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เลาะอยู่สวนยางค่ะพี่น้อง หลังจากเก็บเห็ดโคลนเห็ดปวกได้หลายแล้ว มื้อนี้ก็บ่ได้หลายปานใดค่ะได้จัก หม้อแกงน้อยเนาะ ก็เอากลับบ้านไปแล้วเนาะค่ะส่วนหลาย ก็เลยมาเลาะอยู่ในสวนยางนี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือเลาะดีแต่สวนยางนี่ฮึ โอ้ยบ้านพี่น้องคือบ้านป้าไพบ่เนาะค่ะเนาะ อยู่ห่างสวนยางก็บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ทางสกลนครทางผีแม่ค่ะเจริญศิลป์แม่ มันเลยเป็น แฟชั่นแล้วเด้อค่ะ เป็นอีหยังที่เฮอกันลักขี่ยางกันไหมค่ะ เฮาเฮ็ดไว้จังซี่ มันก็จอบธรรมลักเนาะค่ะน้องพวกขี่ ขี่ลักขี่ขโมยก็ได้ หน่อยก็เอาหลายก็เอาพี่น้องเอ้ย สิบปูเศร้าโปมันก็ลักเนาะค่ะ บ้านป้าไพนี่พักกัน เสียวสันหลังล่ะค่ะพวกชาวสวนยาง บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่เนาะค่ะเนาะ ป้าไพก็เลยมาเลาะเก็บเห็ด บางที่กับเพียดหัวอัดหัวไว้น้ำแน่นล่ะค่ะ ถ้าป้องกันคนเฮ็ดได้กับป้องกันบ่อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ ก็พ่อได้มันบ่ยางมาโหลดเนาะค่ะเนาะ ของของค่าๆไว้แน่ อันนี้ป้าไพกับเป็นไข่เป็นหวัดตั้งหลายมื้อเนาะค่ะเนาะฝนก็ตกดีดีค่ะ ก็บ่ได้ตัดยาง มื้อวานมื้อคืนก็บ่ได้ตัดเนาะค่ะ แต่ก็มาเฝ้าสวนคือเก่า ตอนนี้ก็สิพายางไปเบิ่งหน่อไม้ไล่ค่ะพี่น้อง เลาะไปตามสวนเจ้าดำกะแลนมานำ เจ้าดำเจ้าดำเจ้าดำ เจ้าดำ หมาเฝ้าสวนเนาะค่ะเนาะ <laughs> หมาเฝ้าสวน มีสี่ตัวค่ะพี่น้อง พอได้อาศัยเพิ่นล่ะโอ้ยกอไหล ก็จะเป็นอยู่ในเนาะค่ะโอ้ยปุ่นขึ้นสูงๆสิได้สิเอาได้ เอาหนอต่ำมันซะก่อนเนาะค่ะ ฝนตกดีโพดพี่น้อง มื้อนี้มื้ออื่นก็สิเก็บยางแล้ว โอ้ย ขออภัยให้ด้วยค่ะ ถ้าบ่ชัด ก็ได้ นี่ค่ะ หน่อไม้ไล่ ไหนมาแล้วหน่อนึงพี่น้อง เอาไปต้ม มื้อนี้ป้าไพสิเอาหน่อไม้ไปต้ม กินกับป่นเห็ดปวกค่ะพี่น้อง หน่อนั่นคืออยู่ในแถวะ เฮ็ดได้สิเอาได้ กินกับป่นเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะได้เห็ดปวกตาบดอกหนึ่ง โอ้นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง ใส่มีดติ อือหือ ได้มาแล้วค่ะ เอา ยังนอนั่น สองนอตัวนี้เนี่ย อืม นี่แหละพี่น้อง สองนอ ได้ไปแล้วสามค่ะ ก็ไปเอาหน่อไม้อัน หน่อไม้หวานน้ำเนาะค่ะญี่ปุ่น ประมาณสามสี่หนอ ซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วล่ะค่ะข้าวปน <laughs> แย่งใส่หน่อไม้บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีมือกล้อง ก็สิเห็นแต่ในถุงนี่แหละค่ะพี่น้อง หมดก็หลายหลาย กอไผ่ไหลเนาะค่ะ อันนั้นอยู่ทางในก็สิมีอีกอยู่บ่หั่น เฮ็ดจังได๋สิเดถึง เอาแต่เท่าที่เอาได้เนาะ เอาเท่าที่เอาได้ เอาหน่อไม้ไล่ไปต้มไปแกงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาไผ่กินบ่ค่อยได้ดอก เอาไปให้เพื่อนๆกินได้เนาะ ปลาไผ่ก็สิกินแต่หน่อไม้ บงหวานพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ลวกแล้วต้มแล้วหวานจ่วยๆพุ่นละ มีบ่ อืม บ่เห็นว่ะ บ่เห็นก็คือสิพ่อ คือสิพ่อก่อนเนาะ ไปเบิ่งกออื่น มีอยู่สองกอพี่น้อง ป้าไผ่ว่ามันหกฟันทิมค่ะ ถ้าว่าสั่นก็สิแพร่คือกันนี่แหละค่ะ สิเป็นกอใหญ่อันนี้ก็ฟันไปแล้วค่ะค้างนั่น มันหกไปทีเข้าเจ้าเนาะ หุ่นกอหนึ่งฟันถิ่มไปหลายเติบแล้ว นี่อยู่นอสองนอ ฝนตกดีพี่น้องน้ำไหลเป็นทางเลย ต่างมาเฝ้าสวนน้ำพี่น้องเอ้ย ญาติขี่ยางเฮีย หุ่นสวนหนึ่งเนาะค่ะทางใน เออ คือสิเห็นนี่ดอก ยังเห็นขี่ยางอยู่ สิบโปมันก็ลักเด้อพี่น้อง สองโปมันก็เอาเด้อพี่น้อง เคยเอามาแล้ว คักอยู่เด้เอาไปร่วมกันหลายๆสวนเขาก็ได้ โอ้ยขอซะเด้อ มีสองนอเท่านี้ก็ขอซะเด้อ เกิดเอาไม้เด้อบัดนี้ เจ้าของสิเอาแล้ว บ่ต้องฟ้าวใหญ่ล่ะ ให้เจ้าของเอาไปกินซะก่อนโอ้ยหมดก็หลายหลาย ฝนก็กำลังลิ่นมาอีก พูดอะลม ลมตึงๆอยู่พี่น้อง เสียดายเนาะค่ะอีกสองมิดหลังนี้บ่ได้กรีดเลย มีแต่ฝนเนาะค่ะ เออ ทางนั้นก็เลี้ยวเลี้ยวเห็นอยู่ ก็คือสิอยู่ดีอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวเห็นอยู่ฝากหัวกำนั่น ฝากหัวกำนี่เป็นของตาหน่ายค่ะเพิ่นกรีด ของลุงนายเนาะค่ะเนาะ ป้าไพเอาสวนนี่ค่ะ เพิ่นเอาสวนนี่ สวนนี้เป็นของลูกสาวล่ะค่ะ ลูกสาวซื้อจากญาติเนาะค่ะเนาะ ก็เลยกรีดคนละสวน ตากับยาย เอาลงไป อนาคตก็เป็นสวนลูกสาวล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นสวนอากายอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังพอนขาดตัวจากยังเส่งบ่ทันเบิดเนาะ <laughs> คอยเปลี่ยนคอยไปเพราะว่าดินน่ะเป็นซื้อ ประไพแล้วเนาะค่ะเนาะ ดินเป็นซื้อประไพแล้วเหลือแต่เฮาเส่งมาเป็นของเฮา แล้วก็จะได้โอนให้ลูกต่อเนาะค่ะ ก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะเล็กๆน้อยๆจากประไพค่ะ พาเลาะไปน้ำปลาน้ำเมืองนี่แหละค่ะ พาเลาะพาเพิ่น อันมาพาเพิ่นก็ยังพอนเพิ่นปานใดดอกค่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> ยังบ่ค่อยสบายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเบิ่ง ล่ะค่ะหน่อไม้ไล่เฮา ค่ะ เดี๋ยวก็ ค่อยๆเลาะไปทางผุ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนล่ะค่ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันอีกค่ะ สรุปแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หน่อไม้ไล่ก็หลายเติบได้ได้หน่อไม้บงหวานก็หลายเติบเนาะค่ะ แล้วก็ได้เห็ดปวกตาบเนาะค่ะเมียปนปวกน้อยแน่ปวกตาบแน่ เนาะค่ะอยู่บ้านก็มีค่ะหาเมื่อแล้วเท่านึง เอาละค่ะก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่เสียสละเวลาเขามารับชมเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อช่องน้อยๆของป้าไพค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆค่ะของป้าไพ อันนี้ก็ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองจ้ะ ขอให้สุขสมหวังกันทุกคนนะคะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ